ลองจินตนาการว่าคุณติดอยู่บนยอดเขาสูง สี่พัน เมตร อุณหภูมิติดลบ สามสิบ องศา ไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำ และความช่วยเหลือถูกยกเลิกไปแล้ว ทางรอดเดียวของคุณคือการทำในสิ่งมนุษย์ไม่ควรทำ นั่นคือการกินร่างของเพื่อนสนิทที่เพิ่งคุยกันเมื่อวาน เพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไป เราเคยดูหนังเรื่อง Alive เมื่อ สามสิบ ปีก่อน ที่เล่าเรื่องนี้ในฐานะหนังแอคชั่นผจญภัย แต่วันนี้อยากแพร่มจะพาคุณกลับไปที่นั่นอีกครั้งกับ Society of the Snow เพื่อเปิดเผยความจริงที่โหดร้าย ดิบเถื่อน และงดงามกว่าที่ฮอลลีวูดเคยเล่าให้เราฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อยากแพร่มครับ หลังจากที่เราไปดูหายนะที่มนุษย์สร้างขึ้นใน ออปเพนไฮกันมาแล้ว วันนี้เราจะมาดูหายนะจากธรรมชาติที่ทดสอบความเป็นมนุษย์ถึงขีดสุดครับ เรื่องราวของทีมรักบี้อุรุกวัยที่เครื่องบินตกในเทือกเขาแอนดีสในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง คือตำนานที่เราต้องรู้จักกันดีในชื่อปาฏิหาริย์แห่งแอนดีส แต่หนังใหม่ Society of the Snow เลือกที่จะเล่าในมุมที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง วันนี้เราจะมาสืบสวนความจริง สาม ประเด็นที่หนังเรื่องนี้ทำได้สมจริงจนน่าขนลุก อย่างแรกคือความผิดพลาดของนักบินที่นำไปสู่หายนะ ทำไมพวกเขาถึงบินชนภูเขา อย่างที่สองครับ สัญญาใจระหว่างเพื่อน และความจริงเรื่องการกินเนื้อคนที่ลึกซึ้งกว่าแค่ความหิว เรื่องที่สามครับ ทำไมหนังถึงให้คนตายเป็นคนเล่าเรื่องล่ะ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ตามผมมาดูกันเลยครับ
ก่อนที่ทุกคนจะไปฟังเรื่องจริงเบื้องหลังหนังเรื่องนี้นะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้ ผมก็จะขออนุญาตสปอยเรื่องย่อให้ฟังนะครับ ตุลาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เครื่องบินกองทัพอากาศอุรุกวัยเที่ยวบิน ห้าเจ็ดหนึ่ง ที่บรรทุกทีมรักบี้และครอบครัวรวม สี่สิบห้า ชีวิต พุ่งชนยอดเขาแอนดีสอย่างรุนแรง ตัวเครื่องฉีกขาดกระเด็นทิ้งร่างผู้รอดชีวิตไว้ท่ามกลางสุสานหิมะสูง สี่พัน เมตร คืนแรกคือฝันร้ายครับ อุณหภูมิติดลบ สามสิบ องศา ฆ่าชีวิตผู้บาดเจ็บไปทันทีหลายราย แต่ความหวังที่ริบหรี่กลับดับวูบลงในวันที่ สิบ เมื่อพวกเขาได้ยินจากวิทยุเครื่องเล็กๆว่าการค้นหาถูกยกเลิกแล้ว โลกทั้งใบเชื่อว่าพวกเขาตายหมดแล้ว และเมื่อเสบียงหมดเกลี้ยง ร่างกายเริ่มกัดกินตัวเอง ทางเลือกเหลือเพียงสองทาง คือยอมอดตายอย่างผู้บริสุทธิ์ หรือจะกินเนื้อคนที่จากไปเพื่อต่อลมหายใจ มันคือการตัดสินใจที่เปลี่ยนศรัทธาและศีลธรรมของพวกเขาไปตลอดกาล แต่ท่ามกลางความตายที่วนเวียนอยู่ทุกนาที นันโด พาราโด และโรเบโต คาเนซาตัดสินใจเดินเท้าข้ามเทือกเขาที่ดูไม่มีวันจบสิ้นเป็นเวลา สิบ วันเต็มๆ โดยไม่มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตใดๆ เจ็ดสิบสอง วันผ่านไป ปาฏิหาริย์ก็บังเกิดครับ เมื่อมีผู้รอดชีวิตกลับมาได้เพียง สิบหก คน แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของการเอาตัวรอด แต่มันคือปาฏิหาริย์ที่สร้างขึ้นจากความตายและความเสียสละที่โลกไม่มีวันลืม และนี่ก็คือสรุปเหตุการณ์ปาฏิหาริย์แห่งแอนดีสของหนังเรื่อง Society of the Snow ครับ
เอาเรามาเริ่มต้นที่อุบัติเหตุครับ เครื่องบินแฟร์ไชลด์ เอฟ เอช ดับเบิลยู ทู เซเว่น ดี ลำนี้มีฉายาว่าเลื่อนตะกั่ว เพราะว่ามันบินได้ช้าแล้วก็หนัก ในวันที่เกิดเหตุครับ นักบินผู้ช่วยเข้าใจผิดว่าพวกเขาบินผ่านเทือกเขาแอนดีสไปแล้ว และเริ่มลดระดับลงสู่เมฆหนา แต่หารู้ไหมว่าพวกเขากำลังลดระดับลงไปหากำแพงหิน แรงกระแทกทำให้ปีกทั้งสองข้างขาด และลำตัวเครื่องบินถลายลงไปตามลานหิมะ เหมือนเลื่อนความเร็วสูง ความมหัศจรรย์คือลำตัวเครื่องไม่ระเบิดครับ แต่เครื่องหยุดนิ่งกลางหุบเขาที่ไม่มีใครรู้จัก ซึ่งกลายเป็นคุกสีขาวของพวกเขาตลอด เจ็ดสิบสอง วัน ประเด็นที่อ่อนไหวที่สุดคือการกินเนื้อคนครับ ในหนังเวอร์ชั่นเก่าก็คือเรื่อง Alive เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องของความจำเป็น แต่ใน Society of the Snow และในเรื่องจริง มันมีความหมายทางจิตวิญญาณมากกว่านั้นครับ ผู้รอดชีวิตเล่าว่าพวกเขาทำพันธสัญญาร่วมกันว่าถ้าใครตายไป ขอให้อีกคนใช้ร่างกายของตนเพื่อต่อชีวิต
ถ้าฉันตายฉันอนุญาตให้พวกนายกินร่างของฉัน จะได้มีชีวิตอยู่ต่อ
ฉันก็ยินยอมด้วยเหมือนกัน
ร่างฉันด้วย
ฉันก็ยอมให้ใช้ร่างฉันด้วย
มันไม่ใช่การขโมยศพ แต่คือการบริจาคอวัยวะเพื่อเพื่อน พวกเขาเปรียบเทียบมันกับพิธีศีลมหาสนิทของชาวคริสต์ คือการรับกายและเลือดเพื่อชีวิตนิรันดร์ มุมมองนี้เปลี่ยนเรื่องสยองขวัญให้กลายเป็นเรื่องของความรักและการเสียสละครับ
แต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย เราเป็นสุขสิ่งในสวรรค์พระนามพระองค์จะเป็นที่สง่านะพระอาณาจักรจงมาถึง
และนี่คือจุดที่พีคที่สุดของเวอร์ชันนี้ครับ หนังเลือกให้นูมาตูกติ เป็นคนเล่าเรื่องทั้งที่ในความเป็นจริงเขาคือคนสุดท้ายที่เสียชีวิตก่อนความช่วยเหลือจะมาถึง แต่ทำไมล่ะถึงเป็นแบบนี้ นั่นก็เพราะว่าผู้กำกับต้องการสื่อสารว่านี่ไม่ใช่เรื่องราวของฮีโร่ผู้รอดชีวิตเท่านั้น แต่เป็นเรื่องราวของสังคมครับ ที่ทุกคนไม่ว่าจะรอดหรือว่าจะตาย ล้วนมีบทบาทสำคัญในการพากันและกันกลับบ้าน นูมาในเรื่องจริงก็คือคนที่ต่อต้านการกินเนื้อคนมากที่สุดในตอนแรก แต่สุดท้ายเขาก็ยอมแพ้เพื่อที่จะมีแรงไปช่วยเพื่อน การตายของเขาคือฟางเส้นสุดท้ายที่ผลักดันให้นันโดและโรเบโตตัดสินใจเดินเท้าข้ามภูเขาเพื่อไปตามความช่วยเหลือ ถ้าไม่มีนูมาก็ไม่มีใครรอดครับ ดังนั้น Society of the Snow มันไม่ใช่แค่หนังเอาชีวิตรอดธรรมดาธรรมดา แต่มันคือหนังที่ตั้งคำถามว่าชีวิตมีความหมายแค่ไหน พวกเขาไม่ได้รอดมาได้เพียงเพราะความเก่งกาจส่วนตัว แต่รอดมาได้เพราะความรักและร่างกายของเพื่อนที่เสียสละให้ นี่คือความจริงที่เจ็บปวด แต่งดงามที่ซ่อนอยู่ใต้หิมะเหล่านั้น แล้วทุกคนล่ะครับ ถ้าต้องตกอยู่ในสถานการณ์นั้น คุณจะกล้าทำสัญญามอบร่างกายให้กับเพื่อนไหม คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรื่องนี้มันลึกซึ้งจริงๆ และถ้าทุกคนถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามช่องอยากแพร่มเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวที่สนุกและเปิดประเด็นให้เพื่อนๆหายสงสัยกันต่อไป สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น รอลุ้นกันครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ